สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็ได้มาทักทายกับ FC ทางช่องไปแล้ว 3 คลิปนะคะ ของวันที่ 6 นะคะ FC คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 เด้อจ้าเนาะ ก็จะเป็นสรุปแนวทางลาวพัฒนาของทุกๆสำนักของทุกๆอาจารย์ที่ยังขาดไปยังบ่ได้ลงคลิปให้เด้อเนาะค่ะ ที่ลงไปแล้วก็จะมีของอาจารย์ต้อยนำโชค ของแม่มารวยเนาะค่ะ หรือว่าของแอดมารวยนั่นเอง แล้วก็ของสี่เซียนนะคะ แม่เพนได้ลงให้ไปแล้วหกสำนักเนาะ ส่วนที่เหลืออยู่ในคลิปนี้หมดทุกสำนัก เบิ่งให้จบนะคะ FC คลิปนี้เบิ่งดีๆ แล้วก็เบิ่งให้จบว่ามีของสำนักใดแน่ อาจารย์ไหนใดแน่เนาะ แต่แน่ๆที่สุดอยู่ในนี้หมดทุกสำนักเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางแบบสรุปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทั้งช่องมาทวนคืนผลลาวพัฒนางวดวันที่ 4 ที่ผ่านมากันก่อนเนาะ ก็คือ ผลลาวพัฒนาเลข 3 ตัวบนออก 353 2 ตัวบน 53 2 ตัวล่างก็คือ 63 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขความฝันแม่เพ็ญเนาะค่ะ ก็เป็นอายุของสุดใจพารวยและเลขที่บ้านเนาะ 3553 เข้าลาวพัฒนาเต็มๆเลย และเอาไปตัดเลน 110 เลขที่บ้านไปเข้าที่ฮานอย VIP นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณความฝันของแม่เพ็ญนะคะ FC ค่ะ ผู้ใดเชื่อก็ได้ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ได้เนาะ ส่วนของแม่ลิ้วงวดที่แล้วให้วิ่งรูด 3 กับ 5 เนาะ มาด้วยกัน จับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะ ก็คือ 35 เลขออก 53 บนนะคะ FC ส่วน 36 63 นี่ค่ะ อยู่ในชุด 3 ตัวนี้เนาะ ของแม่ลิ้วนะคะ ถ้าผู้ใดเล่นเป็นก็จะได้บนล่างเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของพ่อเกลียง วิ่งรูดเด่นมา 5 กับ 6 กับ 7 นะคะ เข้า 2 ตัวก็คือ 5 มาบน 6 มาล่างนะคะ แล้วก็จับคู่ให้เข้าชุดเน้นนะคะ FC นี่ค่ะ 53 บนตรงๆ และ 63 ล่างตรงๆ นะคะ เข้าทั้งบนและล่างเนาะของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนพ่อช่างคมวิ่งรูด 4 กับ 5 เด่นที่ 5 เนาะ 5 มาบน แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ ของอาจารย์ไสววิ่งรูดบ่มานะคะ แต่ตัวประกบมาทั้ง 5 ทั้ง 6 ก็เลยจับคู่บ่เข้านะคะ ลุงโชคดีให้มาวิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 ตัวเด่นมานะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่ให้มีเนาะค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในตารางมีอยู่ 63 นะคะ FC ล่างเนาะ ก็เลยบ่เข้าซ้ำ หลักร้อยมา 3 เด้อจ้าเนาะ หลักร้อยมา 3 ตัวรอง สุดใจพารวย วิ่งรูด 4 กับ 1 หลุดนะคะ FC บ่เข้าเนาะ เลขสูตรเพิ่นบ่เข้านะคะ FC แอดอ้อยพารวยวิ่งรูด 2 กับ 8 ก็หลุดเหมือนกันนะคะ FC ส่วนเลขวินก็มานำกันที่บนนะคะ FC ก็คือ 53 บนเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นจับคู่อยู่ในชุด 3 ตัวเนาะ ชุด 2 ตัวบ่มีเด้อจ้าเนาะ ตาปากน้ำโพ 4 กับ 7 บ่มานะคะ เขาฝากมา 6 กับ 7 มาที่ 6 ล่าง จับคู่บ่เข้า อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เด่น 5 รอง 0 5 มาบน แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ อ่ะ อันนี้ลืมเขียนวันที่อีกแล้วค่ะ ของพ่อช่างคมนะคะ ของพ่อช่างคมวันที่ 6 เนาะ วันที่ 6 ค่ะ เขียนตรงนี้ดีกว่าเนาะ 6/12/67 นะคะ เดี๋ยวจะว่าแม่เพ็ญบ่เขียนวันที่อีก <laughs> อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 6 ธันวาคม 2567 วันนี้กันเลยเนาะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจสุขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ FC อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขของพ่อช่างคมวันนี้วิ่งรูดบนล่าง ให้มาเด่น 4 รอง 5 นะคะ วันนี้เด่น 4 รอง 5 เลขติดมี 901 เนาะ จับคู่ 49 59 40 50 41 51 เน้นที่ 49 และ 41 นะคะ ของพ่อช่างคมนะคะ แม่เพ็ญว่าเห็น 4 กับ 9 มาแล้ว แม่เพ็ญว่าพ่อเพ็ญชอบ 49 พ่อช่างคมเพิ่นก็หัว เออ พ่อก็เน้น 49 เด้อเพิ่นว่าเนาะ ส่วนชุดสามตัวบน สามตัวบนพ่อให้วิ่งรูด 4 สามตัวบนพ่อจับคู่ให้มี 841 แล้วก็ 049 เนาะ ใส่ละเลขพ่อ นี่ค่ะ แล้วก็งวดนี้มีเลขฝันมาฝากด้วยก็คือ 074 เม็ดเดียว อย่าลืมเอาไปตัดเล่นกันด้วยนะคะ FC เนาะ เลขฝันพ่อได้มา 074 อย่าลืมเอาไปตัดเล่นกันเด้อเนาะ ส่วน งวดที่แล้ววิ่งรูดเข่าเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ให้เน้น 5 5 มานะคะ มา 53 เนาะ ส่วนงวดนี้เด่น 4 รอง 5 เลขติดมี 901 จับคู่ 49 59 40 50 41 51 ก็จะเน้นที่ 49 กับ 41 ชุด 3 ตัวบนก็จะมี 4841 และ 049 เนาะ เลขฝัน 074 นะคะ ของพ่อช่างคมค่ะ มาต่อที่ของลุงโชคดี งวดนี้ลุงให้มา วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ 61 60 69 34 39 31 19 ชุดกันตัวกันก็มี 63 86 30 10 เน้นให้ 5 คู่ก็คือ 61 69 39 31 และ 19 ส่วนหลักร้อยมี 901 นะคะ จับคู่ 3 ตัวมี 961 193 960 เน้นให้ 961 แล้วก็ 960 นะคะ FC ชุด 4 ตัวมี 3961 นะคะ เนาะ ของลุงโชคดี ส่วนงวดที่แล้วของลุงก็วิ่งรูดเข้าตัวเน้นเนาะ เข้าตัวเน้นค่ะ วิ่งรูด แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เลขในตารางก็มีอยู่ 63 นะคะ FC ส่วนหลักร้อยก็มาเนาะ มาตัวรอง 3 ค่ะ งวดนี้ให้มาวิ่งรูดเน้น 1 รอง 0 จับคู่ 61 60 69 34 39 31 19 ตัวกันมี 63 86 30 10 เน้นให้ 5 คู่ 61 69 39 31 19 ส่วนหลักร้อยงวดนี้มี 9 กับ 0 กับ 1 เนาะ ก็จะเน้นที่ 9 นะคะ FC นี่ค่ะ หลักร้อยเน้นที่ 9 ส่วนชุด 3 ตัวบน 961 193 แล้วก็ 960 เน้น 2 คู่ 961 และ 960 ชุด 4 ตัวมี 3961 เม็ดเดียวเนาะ ส่วนเลขในตารางมี 890 1907 นะคะ FC เนี่ยค่ะ อ่ะ FC ทั้งช่องก็มาแคปหน้าจอเอาลาวของพ่อช่างคม แล้วก็ลุงโชคดีวันนี้กันก่อนเนาะ ได้กันหรือยัง FC ไปต่อเด้อจ้ะ มาต่อที่เลขเขาฝากมา ลาวพัฒนา วิ่งรูด 6 กับ 7 ค่ะ บนล่าง จับคู่ 766 677 ชุดสองตัวมี 66 67 76 และ 77 นะคะ FC ของเขาฝากมาเนาะ ส่วนงวดที่แล้ว 6 กับ 7 มาที่ 6 จับคู่บ่เข้า งวดนี้ 6 กับ 7 เหมือนเดิม จับคู่ 766 และ 677 ชุดสองตัวมี 66 67 76 และ 77 นะคะ ของเขาฝากมา ตาปากน้ำโพ งวดนี้ให้วิ่งรูด 3 กับ 6 ชุดสามตัวบน 643 เม็ดเดียวนะคะ ชุดสองตัวก็จะมี 64 63 43 31 34 61 และ 64 เนาะ งวดที่แล้วตาให้วิ่งรูด 4 กับ 7 หลุดนะคะ บ่เข้า งวดนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ให้มา 3 กับ 6 บนล่าง ชุดสามตัว 643 แล้วก็ชุดสองตัวมี 64 63 43 31 34 61 และ 64 มาแคปหน้าจอเอาของสองสำนักนะคะ เขาฝากมาและตาปากน้ำโพค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วไปต่อค่ะ แอดอ้อยพารวย งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 3 นะคะ เลขวินก็จะมี 801 80 91 23 ชุดสองตัว 80 81 82 90 89 83 92 93 02 เนาะ เน้นให้หกคู่ก็คือ 80 81 90 89 แล้วก็ 83 02 กันเบิ้ล 99 แล้วก็ 88 นะคะ FC เนาะ กันเบิ้ล 99 88 ชุดสามตัวบนมีสามคู่ 012 083 แล้วก็ 602 นะคะ ส่วนงวดที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 8 บ่มานะคะ ตัววิ่งตัวรูดหลุดเนาะ ส่วนเลขวินก็ยังมานำกันอยู่ก็คือ 53 นั่นเอง จับคู่ผู้ใดสร้างเล่นสร้างตัดเอาก็จะได้ 35 อยู่เนาะ 35 53 บนอยู่เด้อเนาะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 3 จับคู่ 80 81 82 90 89 83 92 93 02 99 88 เนาะ เน้นหกคู่ 80 81 90 89 83 และ 02 ชุดสามตัวบน 012 80 083 และ 602 ส่วนเลขวินมี 809 123 นะคะ FC ไปต่อของพ่อเกลี้ยงมาแล้วค่ะ งวดที่แล้วแตกบนแตกล่างนะคะ งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นมา 3 ตัวก็คือ 8 9 0 เนาะ ชุดเน้น 80 38 19 90 10 30 ชุดรอง 29 28 และ 00 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงค่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้ววิ่งรูดเด่นมา ให้มา 3 ตัวเข้า 2 ตัวเนาะ 5 มาบน 6 มาล่าง ส่วนชุดเน้นก็จับคู่เข้า 53 ตรงๆ บนและ 63 ตรงๆ ล่างนะคะ งวดที่แล้วเด้งบนเด้งล่างเข้าตรงๆ เลย ชุดเน้นด้วยเนาะ แล้วก็งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 8 กับ 9 แล้วก็ 0 3 ตัวนะคะ ชุดเน้นก็จะมี 80 38 19 90 10 30 ชุดรอง 29 28 และ 00 นะคะ มาแคปหน้าจอเอาของแอดอ้อยพารวย แล้วก็พ่อเกลี้ยงเนาะวันนี้ค่ะ โอเค ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวลาววันนี้ เพิ่นว่ามักกะตาม บ่มักกะผ่านได้ ลงให้เบิ่งซื่อๆ เพิ่นว่าเนาะ ถ้าผู้ใดมีตัวใดตัวถูกใจแล้วก็จัดไปนะคะ เพิ่นก็ให้มาวิ่งรูดเด่นเนาะ 190 ตัวประกบ 3 4 5 จับคู่ออกมามี 13 14 15 93 94 95 03 04 05 กัน 90 และ 91 นะคะ กัน 90 91 นะคะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเด้อ ส่วนงวดที่แล้ว นี่ค่ะ บ่เข้าเนาะ หลุด งวดนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ วิ่งรูดเด่นที่ 190 ตัวประกบ 3 4 5 จับคู่ 13 14 15 93 94 95 03 04 05 กัน 90 และ 91 เนาะ ตัวกัน 90 และ 91 นะคะ เฮามาต่อของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันเลย งวดนี้อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก็ให้มาวิ่งรูดที่เด่นที่ 2 รอง 3 นะคะ เพิ่นใช้สูตรเดิมแล้วกลับมาใช้สูตรเดิมเนาะ หลังจากหลุดไปหลายงวดนะคะ ก็เด่น 2 รอง 3 นะคะ วิ่งรูดหลักร้อยมี 8 กับ 5 หลักสิบมี 2 กับ 3 เน้น 2 หลักหน่วยมี 8 9 5 เน้นที่ 8 กับ 5 จับคู่ชุด 2 ตัว 28 29 25 38 39 และ 35 เน้นให้ 28 25 38 และ 35 ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 3 คู่ ก็คือ 525 528 825 เน้นที่ 528 แล้วก็ 825 นั่นเองนะคะ ส่วนงวดที่แล้ว นี่ค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ ให้วิ่งรูด เด่น 5 รอง 0 ก็มาตัวเด่น 5 นะคะ จับคู่บ่เข้านะคะ งวดนี้ให้เด่น 2 รอง 3 จับคู่ 28 29 25 38 39 35 เน้นที่สี่คู่ 28 25 และ 38 35 ชุดสามตัวเน้นให้ 528 825 แล้วก็ 525 เนาะ รองก็คือ 528 ก็คู่เดียวกันนี่แหละเนาะ กลับไปกลับมาซื่อๆ ค่ะ FC นี่ค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วหรือยังคะ FC ไปต่อนะคะ สุดใจพารวยค่ะ วันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่น 3 รอง 6 จับคู่ให้ 30 40 56 38 48 58 37 47 06 เนาะ ชุดสองตัวเน้นให้สามคู่ค่ะ งวดนี้ก็คือ 30 38 แล้วก็ 37 ชุดสามตัวให้มาเม็ดเดียว 038 นะคะ ของสุดใจพารวยค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูด 4 กับ 1 หลุดนะคะ บ่เข้า งวดนี้ก็เลยเอาให้มาใหม่ค่ะ แก้มือใหม่ จับวิ่งรูดที่เด่น 3 รอง 6 เนาะ จับคู่ 30 38 37 40 48 47 56 58 และ 06 เน้นที่ 30 38 37 ชุดสามตัวเม็ดเดียว 038 นะคะ FC อ่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ FC มาต่อของแม่ลิ้วกันเลยค่ะ แม่ลิ้วพารวยวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 4 นะคะ เลขวินก็จะมี 3 4 5 6 7 8 ชุดเน้น 24 45 38 48 25 ชุดรอง 57 67 49 และ 69 นะคะ ของแม่ลิ้วพารวยค่ะ ส่วนงวดที่แล้ว แม่ให้มาเนาะ วิ่งรูด 3 กับ 5 มาด้วยกันเลยเนาะ 3 กับ 5 มาด้วยกัน บนจับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะ 35 หรือว่า 53 ส่วน 36 63 นี่ค่ะ อยู่ชุด 3 ตัวเนาะ ถ้าผู้ใดเล่นเป็นก็จะได้ ส่วนงวดนี้ก็ให้มาวิ่งรูดที่ 2 กับ 4 เลขวินมี 3 4 5 6 7 8 เน้น ชุดเน้น 2 ตัว 24 45 38 48 25 ชุดรอง 57 67 และ 49 69 เด้อจ้ะเนาะ อ่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้มาเบิ่งเนาะ อ่ะ เลขแม่เพ็ญฝันเนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้ แม่เพ็ญก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เล่าให้ฟังซื่อๆ เนาะ อย่าเชื่อหลายกับความฝันเนาะ ความฝันก็คือความฝันเนาะ อ่ะ งวดที่แล้วแม่เพ็ญก็ได้ไป 35 กับ 11 เนาะ 35 ลาวพัฒนา 11 อยู่ที่ฮานอยเนาะ ส่วนงวดนี้ก็ได้มาเป็นทะเบียนรถเนาะ เพราะว่าฝันว่ารถ มีคนขับรถไปลงคลองนะคะ งวดนี้ก็จะเป็น 3649 นะคะ ทะเบียนรถ ถ้าผู้ใดมักกะตัดเล่นจนเบิดเนาะ ถ้าบ่มักกะคัดเลือกเอาตามอัธยาศัยนะคะ มักตัวใดจัดตัวนั้นนะคะ FC อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนทุกท่านทุกคนเด้อจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า อาจจะยาวไปหน่อย